หลังจากที่เอารถมาจอดตรงนั้นแล้วนะครับ อ่าแล้วก็เอาปัจจัยหยอดใส่ตู้บริจาคแล้วก็ให้ทิปคุณลุงคุณป้าเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็เดินออกมาหน้าวัดตรง นี้นะครับเดินออกมา แล้วก็จะเดินไปตามนี้นะครับแล้วก็จุดขึ้นเห็นว่าอยู่แถวๆนู้นนะครับ แล้วเราก็จะขึ้นไปข้างบนนู้น เห็นธงชาติไหมฮะ ว้าวดีต่อใจน่าตื่นเต้นเหลือเกิน ไปเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาเดินไปก่อนครับ จริงๆยอดนู้นก็น่าสนใจนะครับ แต่ว่าเห็นพี่เขาบอกว่าตรงนี้แหละสูงสุดแล้ว นะครับของเขาหน่อเขาแก้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอันเนี้ยก็จะเห็น วิวของนครสวรรค์ทั้งนครสวรรค์เลยทั้งเมืองเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับไปพาไป โน่นครับหลังจากเดินมาจากโน่นนะครับเลาะตามกำแพงมา วัดเขาหน่อแล้วก็จะไม่เห็นนะครับป้าย ตรงสามแยกครับ ว่าทางขึ้นเขาหน่อนี่ฮะ